นี่คำหล้าสิพาไปนั่งอยู่กระท่อม กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยนะคะ คำหล้าก็เอากาแฟมาด้วยนะ เอากาแฟมา เอากาแฟจะมาดื่มอยู่ ให้มันได้วิวได้ รสชาติได้บรรยากาศตอนเช้า <laughs> เดี๋ยวต้นกล้วยค่ะ โอเค กิน แต่ว่ามืดอะ มืดเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันถ้าเป็นหลวงนี้นี่น่าจะน่าจะงามเนาะเออ เอานี่เบิ่งคำหล้า มาเบิ่งคำหล้าอ่า นั่งจิบกาแฟกัน โอ้ยเนาะค่ากองค่ากองค่ากองสิเบียวอยู่บ่เนาะ โอเค นั่งกินกาแฟนำกันเด้อ มาดูแม่หญิงคำหล้าจะทานกาแฟตอนเช้านะคะ อึ๊บเอ้ยนางทึกอ่ะ ได้บ่นี่ มาดูแม่หญิงคำหล้า นั่งจิบกาแฟตอนเช้านะครับ บ่ฮู้ว่าใดบ่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเห็นคำหล้าบ่พี่น้อง พี่ใครทำ ไม่เป็นนะโอ้ย นะ รู้แล้วแหละว่าพี่ใครไม่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคำหล้าสิมาพาพี่น้องกิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็น จอกกาแฟ อันนี้ใช้แทนไม้ไม้ไม้อยู่กวาดได้นะ ก็สิแบบนี้เลยได้คำหล้าก็เกียมมานี่แหละ นี่จะเป็นน้ำพี่น้อง คู่คู่รสดี อันนี้ เด้อมากินกาแฟนำเขาสิได้เอาบ่เอากาแฟมาสิวะ นั่งอยู่กระต๊อบน้อยพี่น้อง เดี๋ยวก็จะให้ดูทุ่งนานะ แล้วเบิ่งคำหล้ากินกาแฟกัน อ้าวมันคือเป็นอะไรนี่พี่น้อง อันนี้ก็กาแฟนะคะ แต่คำหล้าเป็นคนที่ว่าได้ยินอยู่บ่ได้ยินเสียงคำหล้าบ่ งามเนาะ อ้าวมันคืออะนะ มันคือมัวๆแบบนั้นน่ะเป็นยังบ่เข้าใจ ภาพบ่ชัดเนาะพี่พี่ไข่เนาะ ภาพมัวนั่นแหละคำลาว่ายังเป็นสันละ โอ้ยน่ะสิปิ้นไปทุ่งนาก็ สิปิ้นไปทุ่งนาแล้วเห็นคำลาอันน่ะ ส่งกาแฟกะ แต่ว่าฟ้าคือสิฝนนี่ใดนี่นะฟ้านี่คือสิฝนนี่นะพี่ไข่ เด้ ฟ้าสิฝน คำลาเสื้อว่านะ ตอนนี้นะ โอ้ยกองกับเบล กัน อันนี้ก็เจาะกาแฟนะครับ เด้พี่น้องเอ๋ย บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง พี่น้องเอ๋ยบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง สัญญาณใดสัญญาณมันยังว่าเป็นอันนี้เนาะพี่ไข่บ่เข้าใจ คำลาโกอันนั้นอยู่นะคำลาโกเติมเน็ตแต่ว่าฟ้านี่มันคือสิไฟฟ้าดับนี่นะมันก็เลยแบบมัวๆแบบนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ขึ้นได้นานบ่นี่นะ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้นานบ่เพราะว่า รู้สึกว่าฟ้านี่มืดเข้ามืดเข้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย คำลาน่าจะได้ลงไหลละเดี๋ยวฝนจะทำคำลาละพี่น้อง โอ้ยได้กลับบ้านได้กลับบ้าน เพราะว่าฟ้าสิฝนแล้ว คำลากับพาพี่น้องกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเห็นบ่ โอ้ยกินกาแฟก็บ่ได้สักนี่พี่ไข่ พูนฟ้ามืดมาพูน โอ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน กาแฟก็สิบ่ได้กินละ พูนน่ะ สิลงแล้วโอฝนน่ะ โอ้ยเสียดายเสียดาย เสียดาย